Rock You Walk.
สวัสดีครับ ผม TeTae Rock You นะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่ร้าน Music Entrance ครับ ตอนนี้ได้ข่าวว่าทางร้าน Music Entrance น่ะนำกีตาร์สัญชาติญี่ปุ่นนะครับ ที่เพิ่งเข้าไทยมาสดๆ ร้อนๆเลยครับ เลยอยากมาดูด้วยตัวของตัวเองว่ากีตาร์ตัวนั้นนะครับ งานจะเป็นยังไงบ้าง สเปคจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งผมดูรูปแล้วสวยมากๆเลยครับ ตอนนี้ผมมาถึงร้านเรียบร้อยนะครับ อันนี้ภายในร้านนะครับ คือภายในร้านเนี่ยจะแบ่งเป็น 2 โซนนะครับ เวลาเราเข้ามาแล้ว อันนี้โซนแรกจะเป็นกีตาร์โปร่งนะครับ แล้วก็มีกีตาร์ไฟฟ้าก็ตามนี้เลยนะครับผม โซนต่อไปจะอยู่ห้องถัดไปครับ ทางนี้ครับ อันนี้ครับผม อันนี้ก็คืออีกหนึ่งโซนนะครับ ทางขวานี้ก็จะเป็นเปียโนเรียงกันเลย สามารถลองได้เต็มที่ แล้วก็ทางฝั่งซ้ายผมนะครับ ก็จะเป็นกีตาร์ไฟฟ้า แล้วก็มีกีตาร์โปร่งด้วยนะครับผม แล้วก็ตัวนี้เลยครับผม นี่ Vola อันนี้โชว์อยู่ 2 ตัวนะครับ โอ้โห ผมมาเห็นแล้วแบบเรียกว่าสุดๆอะ Premium เลยอะ ไอตัวนี้ตอนแรกผมคิดว่าเป็นกีตาร์แบบไม่มี fret ที่ไหนได้เขาเอานี้แปะไว้เนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นของ Vola โดยเฉพาะเนี่ยแปะไว้ แต่อันนี้เอาออกเรียบร้อยนะครับ เพราะเดี๋ยวผมว่าผมจะรีวิวตัวนี้ เดี๋ยวเอามาดูก่อน สีแบบเป็น art เลยอะนะครับ แล้วมันมีการไล่ระดับสีด้วย แล้วพอแสงมันส่องเนี่ยมันสะท้อนนิดหน่อยนะครับแล้ว pickguard เป็นสีขาวใสด้วย แล้วก็จะเห็นสี body ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ที่เราจะทำการรีวิวกันนะครับ เดี๋ยววันนี้รีวิวกันสดๆที่ร้านเลย แล้วก็จะใช้ตู้แอม ผมจะเจาะไมค์ที่หน้าตู้สดๆนะครับ คือจะไม่อัดเข้าคอมพิวเตอร์ เสียงที่ได้ยินในวันนี้ก็เป็นธรรมชาติมากๆนะครับ เดี๋ยวผมขอตั้งสายกับดูสเปคแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวมารีวิวกันเลย ตัว Vola ตัวนี้ที่หยิบมานะครับ ก็ผมดูสเปคแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นกีตาร์ญี่ปุ่นนะครับ ชื่อรุ่นเต็มๆก็คือชื่อ The Voice of Light and Art นะครับ ตัวนี้ส่วนสเปคนะครับ body เนี่ยจะเป็นมาฮอกกานีนะครับ แล้วก็ประกบหน้าด้วยไม้ ash นะครับ ที่เห็นเป็นสีม่วงๆตรงนี้นะครับ คือถ้ามองใกล้ๆเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมให้กล้องซูมใกล้ๆ จะเห็นว่ามันมีการสะท้อนของแสงนะครับ ก็คือมันมีทั้งสีม่วง สีน้ำเงิน สีเขียวอ่อนนะครับ มันจะมีสีเนี่ยประกบกัน แล้วก็ตัวไม้ ash ที่ประกบเนี่ยตรง body ตรงนี้นะครับ มันจะไม่ได้เป็นไม้แบบเรียบนะครับ มันจะมีเหมือนร่องรอยของไม้ครับ เป็นบากๆนิดนึงนะครับ ก็สวยงามแล้วมันดู art art ดีนะครับ แล้วก็ไม้ body ตรงนี้ก็เป็นมาฮอกกานีนะครับ ด้านหลังนี่มาฮอกกานีสีน้ำตาลเข้มครับผม ส่วนฮาร์ดแวร์นะครับ หย่องก็จะเป็นหย่องของโกโตะนะครับ จะเป็น 2 เสาครับผมก็มีคันโยกด้วย ลูกบิดก็จะเป็นลูกบิดล็อกสายของโกโตะเลยนะครับ เป็นลูกบิดลักษณะวินเทจนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้จะเป็นลูกบิดแบบไล่ระดับด้วยนะครับ เราไม่ต้องใส่ string tree นะครับ string tree ที่กดสายตรงนี้ครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าเราใช้ลูกบิดแบบไล่ระดับ พอเราไม่ใส่ string tree ปุ๊บ มันจะช่วยเรื่องการเพี้ยนของสายแทบไม่เพี้ยนเลยครับผม ส่วนคอจะเป็น roasted maple นะครับ อันนี้ fret ก็เล่นง่ายดีนะครับ คอผมจับแล้วก็เล่นง่ายดีครับคอก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ roasted maple pickguard ตัวนี้จะเป็นใสนะครับ สีขาวใส ข้อดีของ pickguard สีขาวใสเนี่ยอันดับแรกก็คือเราสามารถมองเห็นสีของ body ที่ทำข้างในตรงนี้ครับ ซึ่งเป็นสีเขียวตรงนี้ครับ จะเห็นความสวยงามหรือว่าความ art ของมันนะครับ สวยมาก แล้วก็จะเป็น2 single coil 1 humbucking นะครับปิกอัพนี้จะเป็นของ Vola เลยนะครับ selector 5 ทางครับ1 volume นะครับ1โทน โทนนี้จะควบคุมทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ แล้วก็มี switch selector เพื่อที่จะตัดตัว humbucking เนี่ยเป็น single coil ได้นะครับตัว bridge นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองเสียงนะครับ ก็เสียงวันนี้สดๆนะครับ ไม่ได้ใช้ sound card ไม่ได้อัดเข้าคอมพิวเตอร์นะครับ ผ่านแบบหน้าตู้แอมล้วนๆเลยนะครับผม มาที่เสียง clean ก่อนครับ ปิกอัพตัว neck ครับ ต่อไปจะเป็นผสมระหว่างตัว neck กับตัวกลางนะครับ อันนี้เป็นเสียง clean pure ๆ ไม่ใส่ reverb delay อะไรเลยนะฮะ สดๆเลยนะครับ ต่อไปเป็นปิกอัพตัว single coil ตัวกลางนะครับ ต่อไปจะเป็นผสม single coil กับตัว humbucking ครับผม ต่อไปเป็นตัว Humbucking นะครับ ตัว bridge ครับ เดี๋ยวตัดเป็น single coil นะครับ แล้วเราก็สามารถปรับโทนคู่กันได้ นะครับ ควบคุมทั้งหมดนะครับ งานดีทีเดียวนะครับ เดี๋ยวต่อไปมาลองกันที่เสียงแตกดูบ้างเดี๋ยวลองกันที่เสียงแตกนะครับ คือใช้แตกจากตู้เลยนะครับ ไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์ข้างนอกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ลักษณะรูปร่างสวยงามทีเดียว ถ้าใครสนใจก็ลองแวะมาได้นะครับ ทาง Music Entrance นะครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายของ Vola นะครับกีตาร์สัญชาติญี่ปุ่นที่เพิ่งนำเข้ามาที่ประเทศไทยนะครับ วันนี้พิเศษมากที่มารีวิวที่ร้านนะครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับผม สวัสดีครับ